สวัสดีครับเพื่อนๆจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาที่ตลาด ไม่ได้มาซื้อกับข้าวหรือมาซื้อกะปิน้ำปลาที่ไหนครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาที่ตลาดมีนบุรี แต่ว่าจะพามาดู สถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู นั่นก็คือสถานีตลาดมีนบุรี เขาตั้งอยู่เรียกว่า ใจกลางย่านการค้าอันเก่าแก่ของ มีนบุรี ก็ไม่ได้เย็นเท่าไหร่นะครับ รถก็เริ่มติด เริ่มติดเยอะแล้ว เริ่มหนาแน่นแล้วตอนนี้ ก็มาขจุกกันอยู่ใต้สถานีตลาดมีนบุรี นี่ผมก็เดินนะครับ ประมาณสีหบุรานุกิจเก้า เห็นไหมฮะ บางครั้งก็หยุดนิ่งเลยนะ หยุดนิ่งเลย มันก็มีสาเหตุนะครับว่า จุดไหนที่รถเขา ติดขัด ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทราบว่าจุดไหนที่ติดขัด ดูบริเวณด้านล่างของสถานีนะครับเขาก็จะวางพื้นเรียบร้อยแล้วตรงนี้ แล้วก็ ในช่วงชั้นชานชาลาและช่วงจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปได้มากเลยตอนนี้ ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นก็มีการขึ้นโครงหลังคาแล้ว ตรงนี้ยังไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ ถ้าเต็มพื้นที่ได้มืดมากเลยนะ อันนี้ยังมีช่อง สังเกตว่ายังมีช่องที่แสงลงมานะครับ ด้านข้างทางเท้าก็เลยไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ จะเห็นว่าความคืบหน้าตอนนี้เร่งสปีดไปมากแล้วนะ เพราะว่าเขา ไปอย่างเร็วเลยสำหรับสถานีตลาดมีนบุรีนะครับ เริ่มที่จะมีการทำโครงหลังคา ด้านบน การค้าขายนะครับมีทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็เป็น เป็นจุด ต่อรถรับส่งต่างๆ ก็มีทั้งรถตู้ รถแท็กซี่ รถเมล์ แล้วก็เป็น จุดที่มีรถวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็มีอยู่หลายๆวิน ด้านที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะในตลาดเนี่ยก็เป็นที่สิ้นสุดของสายรถเมล์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นอู่รถเมล์ นะครับก็มีสายยี่สิบหกนะ สายเก้าหกโอ้ยมีหลายสายนะผมก็จำไม่ได้หมดนะครับ เขาก็จะอยู่ ในตลาดเนี่ยนะ ตลาดมีนบุรี ฝั่งที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะ เดินไปสักหน่อยนะฮะจะมีซอย ก็ไปขึ้นรถเมล์ตรงนั้นได้ ดูอีกครั้งหนึ่งนะ โครงเขาจะเริ่มตั้งแต่นะครับฝั่งสัก ซอยเก้านะสีหบุรณุกิจซอยเก้าเนี่ยก็ค่อยๆทำโครงขึ้นมาเรื่อยๆ รถก็ยังติดอยู่นะฮะเห็นไหมรถยังติดอยู่นะครับทางวิ่งตอนนี้มีอยู่สามช่องทางนะที่ผมด้านผมเนี่ยแหละ นี่แหละตรงนี้แหละก็มากระจุกกัน เริ่มตั้งแต่ตรงรถออกจาก ตลาด นะครับก็เนี่ยติดกันแบบนี้แหละ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆท้ายแถวก็ยาวนะ นะครับท้ายแถวนี่ยาวไปเยอะเลย เดี๋ยวท้ายแถวเนี่ยร่วมทางแยกแล้วนะ สังเกตไหมอ่ามีรถออกจากตลาดนะพอออกมาก็มาเบียดกัน ฝั่งฝั่งขวาก็จะเหลืออยู่เลน หนึ่งเลนสองเลน สำหรับด้านนี้บริเวณเกาะกลางเขาก็วางคานทางวิ่งแล้วนะ นะครับวางคานทางวิ่งแล้ว สังเกตไหมฮะรถ ด้านที่ผมอยู่เนี่ยริมซ้ายเนี่ยรถจะติดเยอะเลย พอรถติดตรงนี้นะครับก็รถรถก็ออกไม่ได้พอรถออกไม่ได้จากตลาด รถก็ไปที่เลนสอง ก็ไปพารถที่วิ่งมาที่เลนสองก็ติดอีกหนึบไปอีก นะครับมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงเนี้ยนะ ก็เป็นที่ตั้งของจตุจักรสอง ตลาดจตุจักรสองนะครับแล้วก็ตลาด เก่าที่มี ร้านนะพวกของกิน กับข้าวต่างๆเนี่ยโหที่นี่ก็มีเยอะมากๆเลย มีทั้งสองฝั่งนะครับคนก็เดินกันตลอดทั้งวัน ก็จะเป็นจุด นะจุดศูนย์รวมเลยนะตรงรถไฟฟ้าสายสีชมพูตลาดมีนบุรีเนี่ยตรงนี้ จะเป็นจุดใหญ่แต่ถ้าที่ผมมองเนี่ยนะน่าจะใหญ่ที่สุดของสายนี้เลยนะที่สังเกตไหมฮะมีหมดทุกอย่างนะบางทีผมพูดไม่หมดอะรถสองแถวก็มี นะรถสองแถวรถแท็กซี่ รถตู้นะครับรถตู้ วินมอเตอร์ไซค์ เนี่ยมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย การจราจรค่อนข้างคับคั่งทั้งขาไปขากลับ วันนี้ก็พามาชมความคืบหน้าของสถานีตลาดมีนบุรีนะครับ ก็จะเห็นนะครับมีการวางพื้นนะชั้น ชันชาลาชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารและด้านบนเนี่ยเขากำลัง กำลังที่จะทำโครงหลังคากันนะครับก็จะไล่ตั้งแต่ ซอยสีหบุรานุกิจนะครับซอยเก้านะครับมาด้านท้ายๆ ของสถานี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ